วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พี่อ้อยไปทานข้าวข้างนอกมาที่ร้านลาบร้อยเอ็ดนะคะ ตอนนี้ก็กลับเข้าบ้านแล้วค่ะนะคะ สบายดีค่ะ ทานอร่อยกินอิ่มนอนหลับ หืม สบายค่ะ วันนี้ไม่มีงานค่ะ เมื่อเช้าเขียนดวงไปนะคะ เขียนกราฟชีวิตไปให้ลูกค้าสองท่านนะคะ จากนั้นก็พี่ก็แต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็ไปทานข้าวนะคะ กลับมาแล้วค่ะ ช่วงนี้บ่ายแล้ว อืม นะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ สบายๆถึงบ้านแล้วนะคะ สบายค่ะนะคะ อืม แต่งตัวเรียบๆง่ายๆ สบายๆค่ะ นี่ค่ะ ชีวิตชิวๆ ไม่ติดอะไรนะคะ อยู่บ้านคนเดียวสบายๆ มีความสุขค่ะ บ้านเราเอง จะทำอะไรก็ได้ในบ้านของเราเองนะคะ มีความสุขมากค่ะ นี่ค่ะ แดดจัดจ้าวันนี้ค่ะ แดดร้อนมากเลยนะคะ บางวันฝนตกก็ตกแต่เช้าตกทั้งวัน บางวันแดดออกก็ออกเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะคะ แดดนะไม่มีปราณีใครเลยวันนี้ค่ะ แดดร้อนมากนะคะ วันนี้พี่อ้อยลงไปเชลฟี่อยู่ที่แม่น้ำนะคะ แม่น้ำแม่น้ำแควใหญ่ ขุ่นมากเลยค่ะ ฝนตกนะคะ ฝนตกทุกวันทางเหนือนะคะ น้ำก็จะไหลมาจากลำตะเพลินนะคะ ตกหนักค่ะทุกวันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนแดดร้อนๆอย่างนี้ค่ะ คอยดูสิ ตกตอนเย็นมาเดี๋ยวก็มีฝนนะคะ แดดยิ่งร้อนยิ่งมีฝนตกมากนะคะ อ่ะ ไหนอยากเซลฟี่ใช่ไหมลูก อือหือ นี่ค่ะ <laughs> วิเชียรมาศ นี่เห็นนะ มีเพื่อนอยู่แค่เนี้ยค่ะ ง่ายๆค่ะ อยู่กับแมว พูดอะไรก็ไม่ถกไม่เถียง ฟังอย่างเดียว <laughs> นี่นะคะ ค่ะ มาเชลฟี่สนุกสนุกไปวันๆนะคะ พี่อ้อยขอขอบคุณมากๆค่ะ กับเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาโดยตลอดนะคะ หลายๆปี พี่อ้อยก็มีความยินดีนะคะ ที่จะเป็นเพื่อนที่ดีตลอดไปนะคะ จนกระทั่งอายุขัยของพี่ไม่มีแล้วค่ะ ตอนนั้นติดตามดูได้ค่ะ ว่าพี่จะเป็นยังไงมั่ง สุดแท้แต่ลมหายใจของเราเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ เรายอมรับมันแล้วก็ยอมรอคอยมันอยู่เสมอค่ะ <coughs> แค่นี้ แค่นี้นะคะ นี่สงสัยจะมีคนบ่นนะคะเนี่ย พูดมาก เจ็บคอค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ